ตั้งน้ำมันกระทะร้อนร้อนเนาะจ้ะ พอกระทะร้อนแล้วเราใส่กระเทียมลงไปจ้ะ รอกระเทียมเหลืองจ้ะ อาหารง่าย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 คิดหยังบ่ออกก็ไข่เจียวจ้ะพี่น้อง คิดอะไรไม่ออกแล้วก็กินไข่เจียว ไข่ดาว ไข่ต้มไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ติดบ้านติดครัวไว้ ตีไข่ให้เข้ากันจ้ะ กระเทียมเหลืองได้ที่แล้วเทลงเลยจ้ะ จวดลงเลยพี่น้อง หอม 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 หอมกระเทียม อืม หอมกระเทียม หอม หอมเปรย์พี่น้อง บางคนเพิ่นก็สิทอดใส่ผักชะอมเด้อจ้ะ ใส่ผักขา ใส่ผักชะอม บางคนก็สิมักใส่ต้นหอม มื้อนี้บ่มีผักหยังจักอย่างก็เลยได้ใส่ผักหอมเปรย์จ้ะพี่น้อง ผักใบเลื่อย ลองเบิ่ง บ่เคยใส่จักเทื่อดอก นี่ล่ะหัวแต่ลองเบิ่ง รอให้ไข่ข้างล่างอั่นเกรียมเกรียมจักหน่อยก่อนจ้า กลับด้านได้บ่น้อบัดนี้เนาะ ฟูอีหลีพี่น้องนี่ทอดไข่ใส่บักนาวนี่จ้ะ ลองเบิ่งเด้อจ้ะ ฮึบ จะฟูขึ้นอีหลีจ้ะเนี่ย เห็นแต่เพิ่นบอกสูตรจ้ะ ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง ใส่บักนาวตอนเราปรุงอะจ้ะพี่น้อง จะเฮ็ดให้ไข่เราบ่อมน้ำมันแล้วก็ฟูขึ้นค่ะ น่ากินน่าทานมากมากเลยจ้ะพี่น้อง อืมหอมหอมหอม ไข่เจียวร้อนๆกับข้าวสวยร้อนๆเนาะจ้ะพี่น้อง แซ่บอย่าบอกไผเด้อจ้ะ กลับด้านปุ๊บ อืม สมคำเพิ่นว่าอีหลีตัวพี่น้องนี่ ทำให้ไข่ฟู น่าทาน กินหอมกินโชย พลิกอีกก่อน พลิกอีกก่อนจ้าฮึบ นั่นกำลังเหลืองจ้าพี่น้อง อืม อืมแต่แซ่บแต่แซ่บ ต่างกันอยู่เด้จ้าใส่บักนาวกับบ่ใส่บักนาวนี่ ต่างกันชัดเจนเลยจ้า จ้ะ เห็นบ่มันจะฟูขึ้นจ้ะ แต่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ทำกินง่ายๆ ปึ๊บ ใกล้สิสุกแล้วจ้า เหลือง นี่แหมพี่น้อง กรอบน่ากินเนาะจ้ะเนาะ นี่โอ้ยทอดทีหลังก็สิได้ใส่บักนาวตลอดละจ้าบัดนี้ จ้ะกรอบ หอม ชึบ อืม จ้ะ กรอบฟูมากเลยไข่เจียว ชึบ สุกได้ที่แล้วเราก็ตักเสิร์ฟนั่นตั่วเนาะพี่น้องเนาะตักเสิร์ฟเลยจ้ะ หุงข้าวไว้เรียบร้อยแล้วมื้อนี้ เสิร์ฟได้เลย อืมแต่แซ่บบ่พี่น้อง นี่จ้ะ หน้าตาของไข่เจียวก็จะประมาณนี้จ้ะ แต่แซ่บบ่ค่ะ กรอบๆอร่อยไข่เจียวใส่หอมเปรย์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแหน่เด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้า